มาดูดวงคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 คนเกิดวันไหนดวงดี ดวงไม่ดี ดวงเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคนเกิดทั้ง 7 วันประจำเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีใครดวงดีดวงไม่ดียังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับอันนี้นะครับเป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงชะตานะครับ ใครอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆที่เสริมดวงชะตาให้กับคุณนะครับ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลย ท่านจะได้วอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ 599 โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตากันเลยนะครับ เริ่มจากคนเกิดวันเสาร์ก่อนแล้วกันนะครับ คือปกติจะเริ่มจากวันอาทิตย์มาถึงเสาร์เนาะ คราวนี้เริ่มจากวันเสาร์บ้างนะครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องช่วยลูกน้องบริวารหรือว่า คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับ คนเกิดวันเสาร์เดือนพฤษภาคมเนี่ยเรียกได้ว่ามีเรื่องที่อาจจะต้องเหนื่อยกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับ เหนื่อยกับคนที่ อยู่ใต้การปกครองของเรานะครับ มีเรื่องต้องสอน มีเรื่องต้องบอก มีเรื่องต้องเตือนอาจจะเป็นรุ่นน้อง อาจจะเป็นบริวาร อาจจะเป็นบุตรหลานก็ได้นะครับ แต่ว่าการเตือนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาจะรับฟังเรานะครับ เขาจะค่อนข้างมีการตอบรับที่ดีกับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะปวดหัวแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับคนอายุน้อยกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยในเดือนพฤษภาคมอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนง่ายๆนะครับ คนเกิดวันศุกร์เดือนพฤษภาคมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่อาจจะ ไม่ได้เต็มร้อยมากสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์เดือนพฤษภาคมมีเรื่องที่อาจจะต้องเรียกได้ว่าเวลาใครพูดอะไรมาเนี่ยให้หารไว้ก่อน อย่าเพิ่งเชื่อเต็มร้อยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ เขาพูดไม่หมดนะครับ 1 อาจจะพูดความจริงแค่ครึ่งนึงนะครับ กับ2นะครับ มีเกณฑ์อาจจะถูกหลอกได้นะครับ หรืออย่างร้ายแรงเนี่ยอาจจะถูกโกงได้เลยนะครับ ใครที่เกิดวันศุกร์เดือนพฤษภาคมแนะนำว่า เวลาฟังอะไรเนี่ยให้เผื่อใจไว้ครึ่งนึงก่อนนะครับ ต่อให้ คำพูดของเขามาจากคนที่เชื่อถือได้ก็ตามนะครับ ก็เผื่อใจไว้ครึ่งนึงนะครับ แล้วค่อย ว่ากันนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ต่อมานะครับวันพฤหัสบดีนะครับ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเดือนพฤษภาคมเรียกได้ว่าเดือนของคุณมาถึงแล้วนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ จะมีโชค 1 โชคลาภทางการเงินนะครับ 2 โชคในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ ใครที่ ทำมาค้าขายนะครับ หรือว่าอาจจะ เสี่ยงโชคนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยดวงการเงินลอยเด่นเป็นสง่านะครับก็คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเดือนพฤษภาคมลุยให้เต็มที่เลยนะครับใครขายของใครทำออนไลน์หรือใครทำธุรกิจทำกิจการอะไรเนี่ย เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ต้องลุยต้องกล้าต้องบูต้องชนนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ต่อมานะครับคนเกิดในวันพุธนะครับคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนแห่งการเติบโตของคุณนะครับเป็นเดือนที่ ดีในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการหาเงินการทำอาชีพเสริมนะครับใครที่เกิดวันพุธในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับก็เป็นเดือนหนึ่งที่ควรหาความรู้ควรหาข้อมูลต่างๆนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็พ้นจากสิ่งร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเดือนพฤษภาคมนี้นะครับต่อมาคนเกิดวันอังคารนะครับคนที่เกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับอาจจะไม่ใช่เดือนที่แย่แต่ก็ไม่ใช่เดือนที่ร้ายนะครับ เรียกได้ว่ากลางๆนะอารมณ์ประมาณแบบ เฮ้ยมีสมมุติเราอยากได้งานนี้มากเลยแต่ปรากฏมันไปได้งานนี้แทนอะไรแบบนี้นะครับอยากขายสินค้าตัวนี้ดีปรากฏมันไปขายตัวนี้ดีแทนเรียกได้ว่าไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่ได้ได้แต่ว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับใช้คำว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ย เวลาได้อะไรมาเนี่ยมักเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังแต่สิ่งที่คาดหวังอ่ะมักจะไม่ได้นะครับวิธีแก้ดวงชะตาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คืออย่าคาดหวังอะไรในเดือนนี้นะครับแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะครับก็อันนี้เป็นวิธีการแก้ที่ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาคมสำหรับคนโสด ดวงจะดีมากๆเด่นมากๆฮอตมากๆในเรื่องของความรักนะครับมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนมีคนเข้ามา ในชีวิตเยอะนะครับแต่คุณจะเลือกหรือไม่เลือก อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเจ้าชะตานะหมอดูหรือใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย คนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีคนเข้ามาแล้วแต่ว่าจะเลือกไม่เลือกเรื่องของคุณก็แล้วกันนะครับก็คงไม่มีใครไปบังคับคุณได้หรอกต่อมา คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ความสัมพันธ์ต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับอย่างดีที่สุดเลยเนี่ยก็อาจจะได้แต่งงานได้ไปฮันนีมูนด้วยกันนะครับได้ทำธุรกิจหรือบางคนอาจจะมีบุตรเลยก็ว่าได้นะครับเดือนพฤษภาคมสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ดวงเด่นในเรื่องของความรักเป็นหลักนะครับหรือการหาหุ้นส่วนการเจรจาการร่วมลงทุนเนี่ยก็พอจะทำได้นะครับก็ไม่ใช่การชักชวนการลงทุนนะครับต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมปี 2566 เนี่ยก็ใครที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็อาจจะมีเรื่องที่ ต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องเจรจาติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่เยอะพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาให้ผู้ใหญ่จะ เรียกเขาเรียกว่าผลประโยชน์มาให้ตัวคุณนะครับใครที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาจะดีเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็แนะนำว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็อันเนี้ยเป็นดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะครับประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 นะครับดูกว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกลงรายละเอียดอะไรนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะก็ใครที่ดวงดีเนี่ยก็เร่งสร้างเร่งทำนะครับใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยก็มีสติ คิด ให้ช้าลงหน่อยนะครับพยายามที่จะประคับประคองไปนะครับแล้วสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยยุคนี้เป็นยุคของการทำออนไลน์แล้วนะครับใครสนใจทำออนไลน์นะครับทาง Facebook ทาง YouTube ก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับมีคอร์สเรียนราคาพิเศษสำหรับคุณนะครับและที่สำคัญนะครับก็ นอกเหนือจากนี้เนี่ยใครที่ทำอะไรไว้เนี่ยก็ใครที่ยังไม่ได้แก้บนนะครับใครไปบนอะไรไว้หรือติดหนี้ใครก็แล้วแต่เนี่ยไปแก้ซะนะครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นอีกเดือนหนึ่งที่แรงเหมือนกันนะก็ถ้าบนแล้วยังไม่แก้เนี่ยก็ต้องรีบแก้นะครับแต่ว่าถ้านึกไม่ออกจริงๆก็ให้ขอเข้ามาไปก่อนนะแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณทุกท่านทุกคนของเรานะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ